โดนครับ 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 โอ้ยอ้วนตึ๊บ เรียบร้อยอีกแล้วนะครับผม ใส่เท่าเมื่อวานแล้วนะประมาณครึ่งโลครับผม เจอกบยางนี่ไก่อีกแล้วนะครับ จะสวยแล้วครับผม นี่กะสีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับผมประมาณครึ่งโลได้นะครับ ตีหลายไม้นะครับเมื่อกี้ประมาณสองสามไม้ได้นะครับ มีตัวกัดนะครับผม กับรอก แคส เอ็กซ์ สองนะครับเจอสวยแล้วครับปลา คัน เป็น เดทูน่าที่เล็กนะครับผม เวทสิบยี่สิบนะครับ ชุดใหม่ครับ ย้ำอีก สักหน่อยเผื่อมีตัว เหมือนจะมีตัวอีกนะครับ
เราจะทำมาแล้วเรา
ครับ
สอนเรา
อ้าวโอ้ยหลุด
ว่า มันจะไม่เจ็บขาเอาใหม่เอาใหม่
ใช่ครับ อ้าวโอ้ยหลุด
ว่า มันจะไม่เจ็บขาเอาใหม่เอาใหม่
ใช่ครับ
ยังไงแม่ถึงจะแล้วแต่เนี้ย
ครับผม <laughs> ตัวตัวตัวเล็กประมาณ
เราก็จะ
ขีดหนึ่ง <laughs> ช่อนป๊อกเขาเรียก
เมื่อขาหนังตัดได้เชื้อ